พูดถึงอดีตมันก็ คือสถานการณ์ในอดีตที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่เหมือนปัจจัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนาะโค้ชพี่ป๊อป
ใช่ๆๆผมว่ามันไม่เหมือนกัน
คือมันไม่ได้บอกว่า 10ครั้งที่ผ่านมาเลือกตั้งทุกรอบหุ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรอบนี้หุ้นยังต้องขึ้นต่อสถานการณ์มันก็คนละแบบ
เออๆ เออๆ คือเข้าใจนะผมเข้าใจผมนั่งดูกราฟหลังจากที่พอเรารู้เราๆแล้วนะว่าเรารู้จักโพลรู้จักการนับคะแนนแล้วล่ะว่าโอ้โฮนี่มันโคตร landslide อะไรอย่างเงี้ยเราก็มองแล้วว่าแน่นอนนักลงทุนเมื่อเห็นความหวังอะ เมื่อเห็นความหวังเขาก็กล้าที่จะใส่เงินเข้ามานะครับโอ้ตอนเช้านี่โอ้โฮความหวังมาเต็มเลยนะ ความหวังกระโดดขึ้นเลยนะ
เปิดอย่างดีเลย <laughs>
ขึ้นแป๊บเดียวหมดหวังเลยนะ <laughs> ขึ้นแป๊บเดียวนี่หมดหวังเลยไหลโกรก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 ลงนะฮะโอ้โหยังโกรกจนถึงทุกวันนี้ นะเราก็ต้องมองอย่างหนึ่งว่า คือผมเขียนโพสต์ไว้ในเพจผมเนาะเพจโค้ชพี่ป๊อปฝากไปตามมันด้วยนะครับผมก็บอกว่าความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอนอย่างที่เราเห็นว่าโอ้มันแลนสไลด์มันยังมีความไม่แน่นอนอยู่ในนั้นอีกหลายๆปัจจัยเราอย่าเพิ่งเทใจ อย่างน้อยสมมุติว่าเราคิดว่าเอาละโดดขึ้นเรามีรองอยู่เราสบายใจแต่ก็ต้องไม่ลืมเกียร์ถอย นะฮะเรื่องพวกนี้ฮะมันเป็นการเรียนรู้ผ่านกาลเวลาผ่านความเจ็บปวด ผ่านเงินเม็ดเงินที่เสียไปผ่านคราบน้ำตาครับคุณจุ้ยเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าหลายๆคนอีกเหมือนกันนะคุณจุ้ยที่เรียกว่าอ๋อตอนเสียเจ็บใจตอนเสียแหมมีน้ำตาแต่ผ่านไปไม่นานลืมสิ่งเหล่านั้นไปหมดแล้วไม่เก็บมาเป็นบทเรียนในการพัฒนาปรับปรุง นะฮะ
ขอขอบคุณนะโค้ชพี่ป๊อปมากเลยนะที่ส่งน้ำจิ้มออเดิร์ฟแบบแซ่บๆให้เรานะฮะแล้วเดี๋ยววันจริง
อืม <laughs> อืม
27 พฤษภาย้ำกันอีกครั้งนะพบกับโค้ชพี่ป๊อปได้เต็มๆเลยแล้วก็ต้องบอกว่าโค้ชพี่ป๊อปนะฮะก็ บรรยายให้เรามาหลายรอบนะฮะก็ต้องขอบคุณโค้ชพี่ป๊อปด้วยเหมือนกัน
หลายๆรอบแล้ว ยินดีมากเลยครับ
นะฮะที่